เนี้ยผมใช้ตรงนี้มา3 เดือนแล้ว
3 เดือน
แล้วก็ผมก็ใช้ตัวแมกมาในการตะลุตะลวงจากหน้าใบถึงหลังใบเนี้ยคือใช้ยากลุ่มยาเดิมก็เอาเพลี้ยไฟไรแรงไก่จงไก่แจ้พวกเนี้ยเอาอยู่ครับ
เอาอยู่
อยู่เลยเหรอ
เอาอยู่ครับ แล้วก็ถ้าเรามาช่วงจังหวะมีแมลงปีกแข็ง
ครับ
เราจะเห็นหลักฐานง่าย ๆ เลยครับ
เหรอ
ครับ
หนึ่งติดใบเลยตายคาเด้เลย ติดใบเลยครับ
ครับ
พวกแมลงปีกแข็งเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่ครับตายเห็นติดที่ใบเลยครับแล้วกลับมาใช้ลาวา
ใช้ปุ๋ยลาวาปกติเหมือนเดิม
ครับ
เป็นยังไงฮะ
ชาลุดรูดมันครับ
จะรู้มากคือ
ไหลตลอดครับใบดีขึ้นยอดพุ่ง
ยอดพุ่ง คือถ้าไม่ได้ตัวเนี้ย ยอดมันชะงัก
อ่ะชะงักครับ ปกติคือไม่ไหล
อ๋อ
ไม่ค่อยไหล ถ้าเราลองใช้ตัวนี้ไปจะเกิดอาการไหลทันทีเลย
แสดงว่าที่ยอดพุ่งยอดแตกใหม่ใบเขียวใบสมบูรณ์ก็เพราะปุ๋ยลาวา
ครับลาวาครับ ลองแล้วครับ
พิสูจน์กับตัวเองแล้ว
พิสูจน์กับตัวเองแล้วครับ ลองแล้วได้ผลครับ
อย่างนี้ให้กี่เปอร์เซ็นต์ฮะปุ๋ยน้ำลาวา
อันนี้100%ครับ
100% แล้วตัว แมกมาสมกับยาฆ่าแมลงให้กี่เปอร์เซ็นต์นะ
ครับ100%เหมือนกันครับ
ให้ 100อ๋อเต็ม200ครับ
เต็ม200ครับ